สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชร พระเครื่องนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีองค์ที่นำมาให้ชมกันวันนี้นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณเนื้อผงนะครับ ออกที่วัดจุฬามณี ชื่อรุ่น มหาเวทมหามนต์ สร้างปี 57 หรือจำปี 57 นะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่น่าเก็บสะสมมากนะครับ พุทธศิลป์ในการแกะบล็อก แกะได้อย่างสวยงามนะครับ องค์นี้ จะเป็นแปะทองคำเปลว ด้านหน้านะครับ อันนี้แปะมาจากวัดนะครับ แปะเดิมมาจากที่วัดเลย <coughs> ด้านหลัง ด้านบนก็จะเขียนว่าวัดจุฬามณีนะครับ มียันพุทธซ้อน ด้านล่างจะเขียนสมุทรสงคราม 2557 รุ่นนี้ ปลุกเสกที่วัดจุฬามณีนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษก อยู่ด้วยกัน 3 วาระนะครับ ตั้งแต่ปี 57 ถึง 58 ปลุกเสกที่วัดจุฬามณี มีพระเกจิ เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษก หลายท่านมากนะครับ อย่างเช่นหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์ พระประหลัดดีเดช วัดดาวดึงส์ หลวงพ่อชุบวัดบางกระแจะที่จังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อคงวัดเขากิ้ง พระสมุทรวชิระโสพลวัดเพชรสมุทร พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีพระเกจิเถราจารย์สายพระเวทอีกหลายท่านมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ก็ นี่นะครับหน้าท้าวเวสสุวรรณก็จะประมาณนี้ ก็เป็นเนื้อผงนี่ก็จะมีเป็นมวลสารนะครับ เป็น มวลสาร น้ำเงินสีน้ำเงินสีดำอะไรพวกนี้อยู่ ก็ด้านข้าง นี่นะครับ ด้านข้างก็หนาอยู่ประมาณ 4-5 มิลนะครับ อยู่ราวๆนี้ ด้านหลัง ลองสังเกตด้านหลังดูนะครับ คือตัวพื้นด้านหลัง จะไม่เรียบผิวจะขรุขระ ออกไปทางคล้ายๆรังผึ้งนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีรอยเนื้อเกิน รอยปิ้นของเนื้อเวลาปั๊มออกมานะครับ ก็จะมีรอยปิ้นๆอยู่ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าเก็บสะสมมากนะครับ เพราะว่ามีพุทธศิลป์ในการแกะได้อย่างสวยงามมาก ก็ตอนนี้ราคาก็เริ่มเดินกันไปอยู่ประมาณหลักพันต้นๆแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังมาแรงท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณี ก็วันนี้ผมก็จะพามาชมเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยว คลิปต่อไปก็ จะพามาชมหลวงพ่ออะไรก็ ติดตามกันนะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ